เอาชื่อมึงก็ไม่น่าให้เล่นแล้วกาก
แล้วมันหยิบหยิบไปแบบมั่นใจเนาะ
พลิกไปแบบมั่นใจมาก
เอาไหม <laughs> เล่น support เลย นี่ก็
Healing prayers for you.
เอาไป support อีวันหน่อย
อาจจะแพ้เกมนี้ก็ได้ แรงยี่สิบห้าเกมไม่เคยเล่นแพ้เลย
นี่ดู
แรงแรงตัวแรงตัวนี้ยี่สิบห้าเกมไม่เคยแพ้เลยอาจจะแพ้วันนี้ก็ได้
มันคือตัวอะไร
ถ้า เอ็ม เอ็ม อาร์ เดียลอดเราพันสามร้อยหมด
ต่ำวะ
กลับ
มี
ไป
มียาสองพันร้อยต่ำวะ
ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้จะเล่นทีไรก็มีแต่คนเอาป่าไปอ่ะ ก็เลยไม่ได้เล่นป่า เอาก็หมอหมอเอาตัวพี่พี่มาก็เอาเลยเอาตัวน้องมันมา
เดี๋ยวเรา ทำไมรู้สึกน้องมันจะดุดันกว่าพี่เยอะเลยครับพี่ยังออกแนวเนิบๆอะค่อยไป <laughs> ค่อยๆเดินค่อยๆทำอะไรชีวิต
ก็พี่มันเป็นอัศวินแสงหมอแต่น้องมันโดนพวกปีศาจลักพาตัวไปก็เลยกลายเป็นปีศาจไปเลย
เดียหลอด
คนละคู่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่มันจะแย่งตำแหน่งกษัตริย์กันเหรอ
ราฟาเอลช้างเอ๋อ มิยะ
แล้วคนหนึ่งก็ฆ่าตาย
ไม่ ไม่ไม่ไม่เออเรื่องเออเออเนื้อเรื่องของเดียลอดคือมันโดนปีศาจลักพาตัวไป
อะไรคือทามัสอะทามัสคือตัวไหนอะไม่เคยเจอเลย
ทามัสเป็น fighter หมอ
เก่งไหมอะ
ก็เอาเรื่องนะแข็งเอาเรื่องเนี่ยมันมีท่าเผาอะไรพวกนี้ด้วย
ผมชนเลนกับใครเนี่ยอันดัตเหรอชนหรือชนเลนกับไอ้นี่วะเนี่ยบัตมอน
หมอหมออาจจะได้ชนกับบาลมอนไม่ก็อันดัต ถ้าแยบแยบหน่อยก็ทามัสอะไร
เจอใครก็ได้ที่ไม่เจอมิยาไม่งั้นมันกดเลนผมปากแน่
แต่ทาทามัสมันไปป่า แต่ป่าแข่งกับเราอะ <laughs> ทามัส เราแข็งไม่สู้นะแต่เบิร์ดเราแรงกว่า
เดียหลอดปากเก่งเหรอ
ใช่ เดลอนป่าไวหมอแค่ห้านาทีมันก็ได้ของ สองชิ้นก็
แล้วไอ้เฮลเคิร์กอะ
เอลเคิร์ดนี่ไม่รู้ต้องถาม
โอ้ แหนกเหรอแหนกน่าสักเจ็ดนาทีได้พี่
แต่มันเก่งกว่าใช่ไหมเวลาเลท
อ่าใช่เวลาเวลา late แหนกจะ
มันมันเข้าหลังมัน
cooldown ทุกอย่างจะเร็วกว่า ก็ ตีสองตีสองสามทีอ่ะให้ได้สัก ให้ได้สักสามเข็มสี่เข็มก็พอแล้วก็ตายได้เหมือนกัน ถ้าห้าเข็มก็รู้เรื่อง
เอาจริงๆหมอถ้าเอลเฮลเคิร์ดมาฟาซ่าโดนดอกเดียวตาย
ฟาซ่าอ๋อไอตัวนก
ใช่ตัวนี้อันตรายหน่อยต้อง stun มันนะตอนมันเปิด
เกลียดมาตอนมันไอที่มัน skill ไกลๆอะ
Welcome to Mobile Legends!
ใช่ใช่มัน skill มันไกลมาก
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อย่า ping นะเว้ยจังหวะเข้า ping จังหวะเข้านี่เครียด
Smash them! Request backup!
<laughs>
All troops deployed!
เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์
Healing prayers for you.
แต่ใช้เวทแล้วจะออกของอะไรวะเนี่ยออกกายภาพก็ไม่ได้
เอ้า เรียบร้อยคนบิน
ซีคิวไปแล้วคนหนึ่ง
Knowledge and faith are
ทำ
มิดเลน
always my companions.
ไงทีนี้
ไม่มิยะมันยืนมิด
Healing for everyone.
ตัวสแปมฉันไปซะแล้ว
อุ้ยถ้า ไม่มีเพื่อนผมทำอะไรไม่ได้เลยนะนี่
Wherever I go, pain flees.
ถอดได้ก็เป็นแต่โดนเล่นก็พอเซฟไว้ก่อน
เป็นไปไม่ได้หรอก
Knowledge and faith are always my companions.
ตีแป๊บแป๊บบัฟแดงก็ตี
First blood.
ให้ไปช่วยไหมล่ะ
Healing for healing prayers for you.
ให้กดมันมันถามให้ให้อยู่ที่ฐานหรือให้ไอ้ต่อสู้อัตโนมัติเอาอะไรดี
อยู่ที่ฐานอยู่ที่ฐานดีกว่าหมอถ้าออกมาต่อสู้เหมือนเอามาแจก
โอเค get ละ
Wherever I go,
มีคนซีคิวอ่ะในแรงอ่ะ
pain flees.
ถ้ามีกรณีมีคนอย่างว่าโดนแรงโอ้ได้ไหมเนี่ย
Healing prayers for you. Healing for everyone.
ได้ไหม
อ่ะมียะมาบนอ่ะ
มันสู้ฟาซ่าไม่ได้มันยืนชนฟาซ่าไม่ไหว
Wherever I go, pain flees.
อื้อหือ
เอ้า
อืม
มันมีล็อกขา
ไปฟาร์มป่าแล้วตายโคตรเทพ
ตามมามาละมาไล่เฉยมาไล่มาไล่ฟาซ่าเพราะว่าเดียร์ลอดเนี่ยสองนาที
Knowledge and faith are always my companions.
มันจะก็จะได้อันตีแล้วเนี่ย อันดัดก็หนีเลนมา
Healing for everyone.
ว้า
Healing prayers for you.
ทำไมมีแต่
มันไม่เร่งแล้วมันจะเข้ามาทำไมวะ
เน็ต
Wherever I go, pain
หมอได้ป้อม
ไม้เรา report เล่นเนี่ย
flees.
บนนะ
ผม report อยู่แล้ว
ยังไงมันมาแล้วเนี่ย
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว Glorious Glorious
Healing prayers for you.
พามัดหายไปเลยอ่ะหมอ
Healing for everyone.
โอ้ย
Healing for everyone.
ไปฟาร์มแทนแล้วว่าเจอมี
ก็ไปฟาร์มเอานายมาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
Wherever I pain flees.
เนี่ย
You have slain an enemy.
ชิน
เข้าไม่ได้หมอไม่ถึง
Slain.
เอาเข้าไกด์ผิดตัว
ชิปหายละชิปหายแล้วชิน
Turtle resurrecting soon.
หมอโอ้ยอย่าปิ้งมันปิ้งกินโอ้ยตายละชอบปิ้งกินจังหวะแบบนี้ตลอดเลย
ได้ไหมเนาะมิยะ
ไม่ได้
Healing prayers for you.
อะ นิดเดียวเอง
อุตส่าห์ อุตส่าห์แบบโถมให้ขนาดนั้นแล้วมิยะเอ้ยเนาะมิยะฝั่งเราไหม
อ๋อผมนึกว่ามียาฝั่งนู้นมียาฝั่งนู้นผมเอาไม่ได้เหมือนกัน
ผมยืนอยู่ข้างล่างสองตัวไงผมยืนชนอยู่ได้กลับไปแค่ตัวเดียวแต่อีกตัวหนึ่งเกือบตายอันดัสมากลางชัวร์
แล้วถ้าผมขังไอ้ตัวเนี้ยไอ้ฟาซ่าเนี่ยมันจะแปลงเป็นนกหนีผมได้ปะ
ได้เหรอ
น่าจะติดโซ่นะ
นกติดโซ่ใช่ไหม
น่าจะติดโซ่ใช่นกติดโซ่
หาว่านกติดโซ่ก็เสร็จสิจ๊ะ
Knowledge and faith are always my companions.
นี่ไง
โอ้ยเลนกลางจะแตกแล้วแม่งอยู่กันสามตัวเลย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
For everyone.
ไอเทมก็ไม่มี
เดี๋ยวช่วง late game อ่ะช่วงประมาณสิบนาทีให้หลังอ่ะจะเปลี่ยนรองเท้านะ
เฮ้ยระวัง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 
อืม
เจ้าหมอธรรมัสอ่ะ อุ้ยมียะ
Healing for everyone.
ยาเวลหกแล้ว
อยากได้เหมือนกันนะทำ มัน
Wherever I go, pain flees.
ตอนแรกเราจะซื้อทามัสละหมอแต่ไปซื้อซีวันน่ามาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีผมมี smoke เดี๋ยวผม smoke เข้าให้
Healing for everyone.
พลาดละ ไม่ต้องหนี
Knowledge and faith are always my companions.
Killing spree!
Healing for everyone.
วานเตาให้หน่อยวานเตาให้หน่อย ไปละ
เอาป้อมก่อนไหมหรือจะไปเดินเกมเลย
Wherever I go, pain flees.
เอาป้อมก่อนครับ
ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมบนมันไม่ค่อยมีคน
Healing for everyone.
ไปได้หรอก ส่วน
Knowledge and faith are always my companions.
เดี๋ยวหลอดไปเต่าเลยก็ได้ไปเต่าเลยก็ได้ เพราะมันมีตัวมันมีตัวมาไง
ไม่ไม่ไม่ รอ
ถึงบอกให้ไปเต่าเลยก็ได้
รอสเปลรอส เปลก่อนไป
เดี๋ยวผมยืนเดี๋ยวผมยืนค้ำฮะ
Prayers
Your team destroyed a turret.
Healing for everyone.
อืมกดผิดกดผิด เอาเหรอ รวบได้ไหมเนี่ย รอจังหวะดี
ตอนให้พลาดเมื่อกี้
ๆมันไม่มาอย่างเงี้ย
อ๋อยืนเฝ้าให้ก่อนได้ไหม
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนค้ำอยู่ยืนค้ำอยู่
ได้ได้เดี๋ยวผมผมยืนนี่ไงบัตรมอดมา
Pain flees.
อืม
Healing
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่เป็นไรหมอ
spell เลย spell เลยเออ
Ally has slain the turtle.
ทันอยู่ค่ะ
พี่หมอพี่หมอพี่หมอออกมาออกมา
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
มันมีตัวค้ำเดียร์หลอดเอาไว้
Healing for everyone. Healing prayers for
ถามใครนะเดียร์หลอดนี่
มีทำไมจะไม่มีมียามันเคมอยู่ข้างล่างอ่ะ
เราล้วงให้ไม่ได้เราไม่ใช่
ไหวไหม
อาอีกสองวิผม
สามส่อง
stun ได้
Knowledge and faith are
งั้นเปิดเลยดีกว่า
เปิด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 
always my companions.
เปิดเปิดเปิด
เปิด
ฟาซ่าก่อน
พี่ดีกว่าเปิด
เปิด
ฟาซ่าก่อน
พี่ดีกว่า
ฟาซ่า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 เอาฟาซ่า เออ
Our turret has been destroyed.
ไปครับไปต่อ
Goodbye ทามัส
ไปผม smoke ให้ละไปต่อไปต่อไปต่อ
goodbye มึงตายแน่
Our turret is under
มึงตายแน่
Healing for everyone.
อะไร
มึงตายแน่ทามัส
ชื่ออะไร
อะไรกลางทำไมกลางห้าวเหรออันดัต คิดว่าหนีรอดเหรอ
ว่าจะให้ตัวเอ้ยปิงปิงปิง
ปิงอีกแล้ว
Healing prayers for
ช้างเอ๋อไม่ ไล่เล่า
เอ๊ะทำไมวันนี้ปิงแปลก
ฝั่งช้างเออไม่มี
ช้างเอ๋อไม่ไล่อ่ะ
เปลี่ยน
อ้าวนี่ไง อ่ะ
โอ้โหหมอสุดยอด รอบนี้ให้หมอแบกเว้ย
สบายแล้ว
ๆไม่เป็นไร ถ้าพี่หมอไม่เกิดเดี๋ยวผมค้ำพี่หมอเอง
เฮ้ย
เอาฟาซ่า
สบายผมเมื่อกี้เห็น
Knowledge and faith are
ราฟาเอล skill อะไรไม่รู้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
เอ้ยโอ้โห สตันไงหมอว่าจะเข้าไปร้อยตูด
เกิดจัดอะตอนเนี้ยอยากอยากได้อยากโดนเลย
Healing prayers for
โอ้ยมาอันดัสอันดัสมันจะมา
พี่หมอพี่หมอ
ตัวตัวผมเว้ยอันดัสมันจะมามันบินมาหาผมเว้ย
มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
กำลังวิ่งไปหมอกำลังวิ่งไป
ผมผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปช่วยแล้ว
เนี่ยผมอยู่ในป้อมแล้วเข้ามาเอาดิ
ในป่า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 ป่าแถวนี้แหละป่าแถวนี้แหละ
Everyone.
นู่นนู่นอยู่กับบัตรมอส
ไปไวจังวะ ตัดป่าแม่ง
Wherever I go, pain flees.
ดักดีกว่า
ไปเอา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 ไปไป
เอาใครเอาใครเอารวบสองเลยแล้วกันง่ายๆจบ
บอกไม่มันแยกแล้วหมอมันแยกแล้ว
Knowledge and faith are always
เอาตัวหลัง
ผมตันให้
companions.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Turtle resurrecting soon. Legendary! Our turret is under attack.
โลให้ ตีป้อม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 
Enemy has been slain.
เพราะไม่งั้นเราจะแพ้ป้อมเขา
แล้วจะจะรอไว้เข้าขนาดนี้ละ
Healing for everyone.
ไม่ถึง
สโลให้แล้ว
Healing
ไม่ได้ไม่ ได้
สโลสโลไม่ถึง
prayers for you.
ผม
เข้าไม่ถึง
ผมผมแทงหอกพลาดไปแล้วแรก
ฟาซ่ามาฟา ฟาซ่ามาฟาซ่า มา
Turret is under attack.
ไอ้ป้อม
ตามมาหลอนคอ
ล่างล่างแม่งยาวเลยวะผมวาร์ปกลับเลยอะ
วี่เก็บเต่าไป
โอ้ยปิง
ให้มียาเคลียร์แล้วกันไม่ได้แต่ผมช่วยชินตีเต่า
Healing for everyone.
ไม่ได้หมอ
Knowledge and fate are always my companions.
ตีไวอยู่แล้ว
An ally has slain. Our turret has been destroyed.
Healing for everyone.
อ๋อล็อกฟาซ่าได้ไหม ก็ไม่ถึง
ได้
ไม่ถึงไม่ถึง
มันอยู่ในป้อม
เอา
ไม่ถึงไม่ถึงอยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
อยู่ในป้อม
เอาได้อะเดี๋ยวรอคลิปเข้าเนี่ยคลิปเข้าได้นะได้ได้ได้
Wherever I go, pain everyone.
Legendary!
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไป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 
ไม่เจ็บชิบหายเลย
ตายตายตาย
ผมยิงไว้อยู่ผมยิงไว้อยู่
อืม
Your team destroyed
โดนอะไรวะเนี่ย
ตายเหรอหมอ โดนป้อม
พี่หมอโดนป้อมอ่ะ
โดนป้อมตี
อืมเสียดายไม่น่าเลย
ก็หมอเข้าไปได้ในป้อมป้อมป้อม
Healing prayers for you.
มันจะเล็งตัวคนที่มัน
เข้ามาก่อน
ฮีโร่ อืมจะยิง ตัวที่ไม่มันจะเล็งตัวเฉพาะตัวคนที่เป็นฮีโร่
Healing for everyone.
Your team destroyed a turret.
แต่หมอเกิดแล้วไม่นะ
Healing for everyone.
อุ้ย
เลียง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 
มียาเขาตังไล่ๆผมอยู่นะ ประมาทไม่ได้
Healing for everyone.
แต่เจอตัวตัวแม่งก็ตายอะมียาบอก <laughs>
Wherever I go, pain flees.
โอ้ยโดนตันก่อนถูกแล้วสิ
An enemy has been slain.
ดีนะเบิร์ด
มิยะมันไม่ได้แบบโหดเวอร์ขนาดนั้น
Knowledge and faith are
ถ้า
อุ้ยอุ้ย ulti
always my companions.
ulti ฟาซ่าโอ้ย
Ally has been
ชิบหายละ
Everyone.
enemy has been
หนีออกได้ไหมน่ะ
ได้ได้ได้ผมไม่ เป็นไร
Ally has been slain.
ไปถึงข้างบนนะเขา
ไม่
เอาเหรอ
บวกกัน
ละละ
ข้างบนไฟกันเหรอข้างล่างยืนหนึ่งกับมิยะอย่างมันเลย
ละ
ข้างบนเขาบุบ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 
ข้างล่างนี่ยืนหนึ่งหนึ่งกับมิยะอย่างมันเลย
เมื่อกี้มันพลาดไงมันไปได้โดนเบลมอนว่าจะไปได้ฟาซ่า ระหว่างนี้ป่าไปแล้วก็ได้นะเราไม่ต้องป่าแล้ว item เรามาแล้ว
เดี๋ยวออกตัด เวทตัด
ออกตัดเลือดไปเลย
เวทตัดเลือดกัน
Healing for everyone.
โอ้ยอีกแล้วเนาะสู
ตอนนี้ฉันเข้าไว้นี่ให้ไม่ได้นะ
Healing prayers
Lord resurrecting soon.
แน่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 
You have been slain.
everyone.
An enemy has been slain.
มันไม่ได้แบบโหด จนแหกเมตาขนาดนั้นมิยะถ้าดักถ้าดักมันได้ก็
Our turret has been destroyed.
เดี๋ยวถามจริงเถอะช้างมึงจะเอาบัฟแดงไปทำอะไร
An enemy has been slain.
มันไม่ได้โหดขนาดนั้นอ่ะ
ถามก่อนนะช้างมึงจะเอาบัฟแดงไปทำอะไร <laughs> ฟาซ่าฟาซ่า กลางอะหมอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังมา
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ทามัสมันอยู่แถวนี้ไง
Healing for everyone.
เนี่ย
โอ้มันได้เข้าขีดแล้ว
เอ้ยมันพุ่งหาใครอ่ะ
มันพุ่งหามิยะข้างล่าง
ต้องไปช่วยไหมเนี่ยช่วยสิ
Wherever I
ต้องไปต้องไป
pain please.
ช้างเอ๋อทำไรลูก
Healing for
อ้อมเลยขนาดนั้น
วิ่งอ้อม
<laughs> กลัวตาย
จะตันให้แล้ว
Enemy has been slain.
โอเค
Healing for everyone.
เฟิร์สแรงกว่าอยู่แล้ว
ได้ไหมได้ไหม
เฟิร์ส
Double kill.
มิยะผมได้มิยะ
เฟิร์สแรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Healing for everyone.
Ally has been an enemy has been slain.
นี่แรงอยู่นะสับเยอะ
แรง
Healing for everyone.
ดันเลยดันเลยดันเลยเราชนะแล้วถ้าแม่งไม่กลับมากันคือเราชนะแล้ว
กัน
Your team destroyed a turret.
มียาซอยเร็วอยู่
Everyone.
Our inhibitor turret is under attack.
<laughs> กลับมาวะ
Killing spree.
กลับมาตาย
Wiped out. An ally has been slain.
Healing for everyone.
Our inhibitor turret is under attack.
เอาได้นะ เอาได้นะ เอายังไงอะ เอายังไงอะฮะเออเออ
Healing for everyone.
อุ้ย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 
จุ๊บจุ๊บจุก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 เอาเอาเอาโดดมาโดดมาใ
Initiate retreat.
For everyone.
ห้ไวเลยชิ้นอย่าวิ่งหนีผมเดี๋ยวผมล็อกให้
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
มันตาย
ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วพี่
หมอ
เอานี่ฉางเอ๋อ
Healing for everyone.
เราเพิ่งเกิดหมอใช่
นึกว่าชินเล่นฉางเอ๋อ
วี่มึงไอ้นี่ได้เปล่า
Healing for
อะไรเหรอ
มึงหลอด
หลอดเหรอ
everyone.
ได้ไหม
หลอดได้ได้โซโล่หลอดได้
ได้ได้ได้ โหแต่มันจะเกิดแล้วสิ
ไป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 แบบทำอะไรสักอย่างนึงแหละ
มางั้นมาช่วยกันเลยมาจะได้แซวแล้ว
Healing prayers
ดันคีขึ้นไปก่อน
ถอยถอย
ช่วยความปลอดภัย
เฮ้ยมันมา
ถอยถอยถอยออกมา
นี่ไง
มันมามันมาถอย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 
ถอยออกมา
เอาได้นะเอาได้นะ
Healing for everyone.
เฮ้ยหมอหมอใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเอาหลอดอย่าเอาหลอด
เลือดผมมา
อย่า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 หลอด
อย่าเอาหลอดอย่าเอาหลอด
เลือดผมมาร้อนแล้วเลือดผมมาร้อนแล้
Pain Healing for everyone.
ว
มียาข้างหลังไปต่อเลย
Double kill.
เอ้าเสียบไม่โดนมิยะ what the fuck
Healing for everyone.
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้แหละ
มาแล้วมาแล้วมา แล้วหมอไปเอาเต่ามาจากไหนเนี่ย
Healing for everyone.
เต่าเหรอเต่ามาจากเลนล่าง
มีทามัสมีทามัสมีทามัสไปไล่ทามัสเลยมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีไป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  โฟกัสไปเลยโฟกัสไปเลยโฟกัสไปเลย
เฮ้ยมันเลงมันเลงมันเลง
Everyone. Healing prayers for you.
ผมสตัน
You have been slain.
เออ
Ally has slain Lord.
ปล่อยหลอดนี้ผมต้องไปปล่อยหรือใครก็ปล่อยก็ได้
ไม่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 มันปล่อยเอง
มันออกมาเองหมอมันจะเลือกเลนมาออกเอง
อ๋อ ออกตามใจฉัน
มันไม่ได้สุ่มเลน ไม่หมอเลนไหนมันเอเลนไหนมีสิทธิ์ แตกไวกว่ามันจะไปเลนนั้นแหละ
Request backup.
<laughs> โอ้โหหมอห้าวจัด
Shut down.
ข้างหลัง
เห็นมิยะ
Has been slain.
เห็นมิยะมันนิ่มๆมาอยากได้
ไม่อยากให้
เนี่ยได้แล้วชนะแล้ว
หลอดเข้ามันก็ชนะหรอก มันไม่มีตัว damage ตีหลอดหรอก
Victory!
Victory
เป็นสองดาว แถมได้บัตรประกันดาวมาด้วย
เป็นทุกอย่าง ตั้งแต่ carry ยัน sup ห้า
นี่ผม
ตังค์เยอะ
แป๊บนึงนะ
ดี พี เอส ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะได้เดินเลนกับช่วยเหลือมากกว่า อืม
โอ้หมอออกสัตว์ดูดเลือดมาจริงด้วยเว้ย
อะไรนะ
หมอออกสัตว์ดูดเลือดมาจริง
ไม่ผมไปดูไอ้นี่ไงดู